ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ Kru Pick จะมาทำอาหารให้เด็กๆได้ดูนะคะว่าวันนี้นะคะคุณครูจะทำอะไรนะคะหลังจากที่เรานี่ค่ะปลูกถั่วงอกกันครบ4วันแล้วนะคะเด็กๆค่ะถั่วงอกของคุณ Kru Pick ก็โตเต็มที่แล้วในการที่จะประกอบอาหารนะคะวันนี้คุณครูก็จะเอาถั่วงอกเนี่ยที่เราปลูก4วันนะคะมาทำเป็นอาหารชื่อเมนูว่า ผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างค่ะเด็กๆค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็คือ ถั่วงอกนั่นเองค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะต่อไปก็คือ เต้าหู้อ่อนค่ะเด็กๆกระเทียม น้ำมันพืช น้ำตาลทรายนะคะลูก เต้าเจี้ยวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอยค่ะ หมูสับนะคะเด็กๆแล้วก็ ขึ้นช่ายค่ะ ค่ะเด็กๆค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างถั่วงอกกันก่อนนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปนะคะลูกค่ะเด็กๆคะเราก็ ทำแบบนี้เลยนะคะลูกเดี๋ยวนี้ออกก่อน แล้วเราก็จะมาเขย่าเขย่า ให้ เปลือกถั่วงอกนั้นที่มันเป็นถั่วเขียวอะค่ะนะคะมันจะมีเปลือกใช่ไหมลูกสีเขียวๆเพราะว่ามันเกิดมาจากถั่วเขียวใช่ไหมคะเราก็จะเอามาเขย่าน้ำนะคะให้มัน ดูสะอาดนะลูกนะ แล้วเราก็จะเด็ดรากออกสักหน่อยนะลูก ค่ะเด็กๆแล้วก็จะเขย่าน้ำอย่างนี้นะคะ ค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะ Kru Pick ก็กำลังคัดแยกนะคะเปลือกสีเขียวๆออกนะคะแล้วเราก็จะได้ถั่วงอกที่สวยงามนะคะเพื่อจะนำไป ประกอบอาหารของเราในเมนูเย็นนี้นะลูกนะ ค่ะในกระมังของคุณครูนะคะก็จะเหลือ เปลือกถั่วเขียวนะคะที่มันหลุดลอกออกมาที่เป็นต้นถั่วงอกสมบูรณ์แล้วนะคะลูก เอายังคะ เราคัดแยกถั่วงอกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ถั่วงอกอยู่ในจานแบบนี้ค่ะเพื่อเตรียมตัวจะไปผัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำกันลูก ตอนนี้เรากำลังจุดไฟนะคะเตาแก๊สเพื่อที่คุณครูจะทอด เต้าหู้อ่อนนะคะเด็กๆ ในการปรุงอาหารนะคะเด็กๆอาจจะเป็นลูกมือช่วย
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ
ค่ะตอนนี้เต้าหู้ของเราก็ พอจะเหลืองๆแล้วนะคะลูกเดี๋ยวคุณครูก็จะ พัก เต้าหู้ไว้ในจานนะคะ เพื่อที่เราเตรียมตัวจะเอาไปผัดในถั่วงอกค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เต้าหู้ ที่เหลืองแล้วนะคะเด็กๆสุกแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคุณครูนะคะก็จุดเตาแก๊สแล้วนะคะลูกแล้วเราก็จะรอให้กระทะร้อนนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวพอกระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะลูก ค่ะตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะลูกคุณ Kru Pick ก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะนี่นะคะน้ำมัน ไป ค่ะ ประมาณ ค่ะเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะคุณครูก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะเด็กๆต่อบอกก่อน ค่ะจากนั้นก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะเมื่อกระทะร้อนแล้ว ปิดเลย ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปนะคะเด็กๆ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงอย่างละหน่อย ก่อนนะคะ เครื่องปรุงรสผงปรุงรส ใส่อย่างละหน่อยก่อนนะคะลูกเดี๋ยวมันเค็ม น้ำมันหอย คุณครูชอบ น้ำตาลทราย อันนี้มีช้อนแล้ว น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เคล็ดลับในการผัดผักนะคะก็จะเหยาะน้ำต้มสุกนะคะลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อให้มันมีน้ำขลุกขลิกเวลารับประทานนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ ขึ้นช่ายนะคะเด็กๆต้องกินผักใบเขียวด้วยนะคะลูก ใส่แค่นี้ก่อนเนาะ ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะจากนั้นเราก็จะลองชิมรสดูนะคะเด็กๆว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะลูก ใช้ได้ค่ะ เมื่อรสชาติตรงตามที่เราต้องการแล้วถูกใจเราแล้วนะคะ คุณครูก็จะใส่ เต้าหู้อ่อนที่คุณครูทอดเตรียมไว้นั้นลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้ากัน สักหน่อยหนึ่งเบามือนะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมคลุกเคล้าให้เบามือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเต้าหู้อ่อนมันจะเละนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณ Kru Pick ก็ผัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะลูก คุณครูก็จะมาตักใส่จานของเราที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ โอเคเลย ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราได้ผัดถั่วงอกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ คุณ Kru Pick ก็จัดจานสวยงามเรียบร้อยแล้วตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เพื่อความน่ารับประทานของเราค่ะ ค่ะเด็กๆคะนี่ก็คืออาหารสำเร็จของคุณครูนะคะสำหรับโปรเจกต์ถั่วงอกที่เราได้ลองปลูกไปนะคะ คุณครูก็ได้มาทำเป็นผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับนะคะ แต่จริงๆแล้วถั่วงอกเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารประเภทผัดเนี่ยได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆชอบทานเนื้อสัตว์อะไร เช่นใส่กุ้ง ใส่ปลา ใส่หมู ใส่ปลาหมึก ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งกินกับขนมจีน ก็สามารถเอาถั่วงอกนั้นมาใส่ในขนมจีนได้ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการนำถั่วงอกมาประกอบอาหารของคุณ Kru Pick นะคะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวคุณ Kru Pick เนี่ยก็จะรอนะคะ อาหารจานพิเศษที่เด็กๆนำถั่วงอกไปประกอบอาหารนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงคุณ Kru Pick ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ
แล้วกลับมาพบกับคุณ Kru Pick ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ